สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับผม สำหรับมื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาพูดมากล่าวนำเสนอพี่น้องเฮาคือเก่า สิ่งที่ผมสิมาเว้ามื้อนี้ประเด็นแรกเลย คือว่าสิบ่เว้าแล้วก็ต้องมาเว้าคือเก่าในฐานะที่ ผมก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกัน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงคือกัน เหตุการณ์เมื่อคืนผมว่า ไม่ว่าอะไรก็ช่างพี่น้องครับ การที่เราทำสัญญาอะไรไว้กับใครในการทำ คุณก็ต้องยึดถือตรงนั้น แม่นครับแม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถือบ่ เหตุการณ์เมื่อคืนก็คือการเล่น สาวน้อยเฮาไปเล่นที่ เอาเฮาสิบ่ใส่คำว่าอำเภอเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกับอำเภอเฮาสิบ่ใส่คำว่าหมู่บ้าน เพราะว่ามันบ่เกี่ยวกับหมู่บ้าน มันเป็นส่วนของบุคคลคนนั้น ผู้ที่ถือไมค์เอา ผมสิบ่พาดพิงคนที่เขาไม่ผิด คนในหมู่บ้านเขาบ่ได้ผิดแม้กระหลายๆท่าน คนในอำเภอแม้กระทั่งจังหวัดเขาไม่ผิด แต่คุณคนเดียวปลาเน่าตัวเดียวครับพี่น้อง กำลังสิเฮ็ดให้หมู่ยากไปนำเบิด พี่น้องครับ สิ่งที่ผมสิเว้าคือ พี่น้องทางเมื่อคืนครับ ผมหมู่บ้านเมื่อคืนครับ ผมว่าพี่น้องเฮาควรรวมตัวกันพิจารณาอะไรบางอย่าง อย่าเอาของบ่ดีมาเป็นผู้นำ หรืออย่าเอาของบ่ดีมาถือไมค์ มาทำลายชื่อเสียงหมู่บ้านของเรา หมู่บ้านเฮามักม่วน เฮ็ดพิธีทุกอย่างพี่น้องเฮาที่เฮ็ดประปงประปามาเขาก็อยากม่วน อยากมาจวด แต่คุณคนเดียวทำให้ทุกอย่างมันเสียบรรยากาศ ในการรับชม เสียบรรยากาศมิตรภาพคนบ้านอื่นเขามา เจ้าอย่าลืมว่าคนมาเบิงบ่แม่นคนในหมู่บ้านเจ้าของเบิงเด้หมู่บ้านอื่นเขาเบิงนำเขาเบิงแล้วเขาสิมองว่าป๊าด บ้านนี้คือเอาคนแนวนี้เนาะมาเว้าไมค์มาเป็นผู้นำผมบ่ฮู้ว่าเป็นผู้นำจริงไหมแต่ที่ได้ใช้คำว่าคนถือไมค์ดีกว่า คือเอาคนแนวนี้เนาะมาถือไมค์มันมาทำลายชื่อเสียงคนบ้านเฮา เพราะว่าหมอลำเนี่ยไม่ได้ปกป้องแต่พูดจากใจคือเขาทำตามสัญญา สัญญาคุณระบุไว้แค่ไหนเขาก็ทำตามสัญญา คันอยากให้เขาเลิกแบบนั้นคุณก็ต้องเฮ็ดสัญญาไว้ คุณมีเล็กมีน้อยไหมคุณไปจ่ายครบไหม เริ่มแรกอ่ะคุณจ้างหมอลำจ้างเพื่อให้เลิกซ้ำนั้นเพื่อหยังเพื่อหยังต้องเลิกซ้ำนั้นแต่เมื่อเว้าให้ดูดีว่าปกติเขาเล่นให้ซ้ำนั้นนี่เมื่อคุณบอกว่าเขาสามารถเล่นได้ถึงหกโมงเจ็ดโมงเจ้าคือบ่จ้างฮอดพุ่น เจ้าคือไปจ้างฮอดแค่ตีห้า เจ้าไปบอกพี่น้องชาวบ้านเขาว่าจั่งใด จ้างจักบาท พอจ้างจักบาทแล้วเจ้าคือไปบอกเขาว่าเป็นหยังต้องจ้างฮอดตีห้า ราคามันต่างกันนะ การที่เจ้าบอกว่าจ้างถึงตีห้า สามทุ่มฮอดตีห้า แต่พอเขาเล่นฮอดตีห้าเขาเลิก เจ้าไปว่าผู้นั้นผู้นี้เล่นฮอดผู้นี้ เป็นหยังเจ้าคือบ่จ้างฮอดเวลานั้น เวลามันจ้างนี่มันต่างกันบ่ เจ้าเป็นหยังคือไปพากันไปจ้างฮอดตีห้า ราคามันต่างกันจั่งใด แม่นบ่ครับพี่น้อง เจ้าคือบ่เว้าจุดนั้น เจ้าไปบอกพี่น้องทางหมู่บ้านหรือหลายๆท่านทางป่าป่าเขามาว่า เจ้าจ้างจักบาท เจ้าเว้าราคาจริงบ่ ราคาที่สาวน้อยเขาจ้างกันจักบาท เจ้าจ้างฮอดตีห้ามันราคาจักบาท เจ้าได้เว้าบ่ อันนี้คือบ่ได้ชี้เป้า แต่ว่าอันนี้เป็นข้อชวนคิด ข้อสงสัย เพราะเขาบ่เล่นฮอดเวลานั้น แต่เจ้าไปโวยวาย การนี้เมื่อเขาเล่นตามสัญญา แต่เจ้าใหญ่เขาเล่นฮอดเวลานั้นเวลานี้ เจ้าจ้างราคาใดก่อน เจ้าฮู้เจ้าของอยู่บ่ เจ้าหือไผไปจ้าง ข้อแรก ข้อที่สองการที่คุณไปพูดอย่างนั้น เสียงมันออกไปแล้ว มันเข้าหูคนแล้ว มันเข้าสมองคนแล้ว เข้าความคิดคนแล้ว เขาก็พิจารณาตามสิ่งที่เราพูด การที่เจ้าไปเว้าแบบนั้น เจ้าเอาของเจ้าของไปเว้าหรือเจ้าเอาในนามหมู่บ้าน แต่ถ้าเจ้าเว้าในนามหมู่บ้าน เจ้าทำลายหมู่บ้านโดยไม่รู้ตัว อาจจะตั้งใจหรือจงใจ เจ้าคิดอาจสิเว้าม่วนเจ้า แต่เจ้าลืมว่าการที่เจ้าไปพูดจังซั่น ทุกคนคิดว่าเจ้าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้าน คุณกำลังทำลายหมู่บ้าน คนคนเดียวคุณจะไปทำลายหมู่บ้าน ทำลายชื่อเสียงของจังหวัดเอียง จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอวังหินก็ดี เขาบ่ได้เห็นหยังผิด ผมคนหนึ่งอ่ะ เคยย้ายไปอยู่ที่ศรีสะเกษ ไปเล่นกีฬาให้จังหวัดศรีสะเกษ สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดศรีสะเกษไม่ใช่น้อย แชมป์ระดับประเทศผมทำได้ ทำลายสถิติประเทศไทยระดับประเทศผมทำได้ ในนามจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ผมฮักแฮงคือกัน แต่พอได้ยินเหตุการณ์ครั้งนี้ผมก็บ่โอเคนะ ผมเป็นคนเกิดร้อยเอ็ด มาเรียนที่จังหวัดศรีสะเกษ มาเล่นกีฬาทำลายชื่อ ทำชื่อเสียงให้จังหวัดศรีสะเกษไม่ใช่น้อยๆ ระดับประเทศผมทำให้ ชื่อเสียงในนามจังหวัดศรีสะเกษ แต่มาเจอผู้คนคนนี้ <laughs> ผมไม่อยากให้คนอื่นมองว่านี่คือในนามจังหวัดศรีสะเกษ ในนามอำเภอ ในนามหมู่บ้าน แต่ผมกำลังสิบอกว่าเป็น เป็นความเสียหายเป็นการกระทำของคนคนเดียวกัน อันนี้คือมุมมองของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับว่า เป็นไปได้ผมว่าเอาออกมาซะ เสียงส่วนใหญ่มันยังทำได้ ผู้ใหญ่บ้าน ส่งไปเลยไปหากำนัน กำนันส่งไปหาปลัด เรื่องนี้มันต้องคุยกัน ถ้าเข้าเป็นเขาเป็นผู้นำหมู่บ้านนะ เราก็สามารถเขียนได้ร้องเรียนได้ คุณกำลังทำลายคนในหมู่บ้าน ที่เขาบ่ฮู้เรื่อง เขาบ่ได้จับไมค์เขาก็ใช้ชีวิต คนบ้านอื่นมาอยู่ มาเบิงหมอลำเมื่อคืนเขาก็งงว่าอ้าวคนบ้านนี้คือว่าจั่งซี้ทั้งๆที่มันไม่ใช่คนบ้านนี้มันเป็นของเจ้าผู้เดียวไปเฮ็ด เจ้ามีปัญหาหยังเจ้าก็ต้องไปคุย ผมว่าเป็นไปได้พี่น้องเฮาทางหมู่บ้าน ดึงออกมาซะ อย่าให้เราไปจับไมค์มันเป็นการทำลาย การเซฟ คนในหมู่บ้านเขาบ่ได้เฮ็ดหยังผิด เขามีแต่ความดีความสุข คนในหมู่บ้านสามัคคีเฮ็ดผ้าปงผ้าป่าเขามา เขาก็ต้องการความสามัคคีมักม่วนเจ้าของไปทำลายบรรยากาศให้เสีย เสียหมดเสียหมดเห็นบ่คำว่าเสียหมดบ่แม่นเสียแต่เจ้าเด้เสียหมด เห็นบ่ความรู้สึกหลาย ๆ อย่างมันก็เข้ามา การที่เราพูดออกไป แล้วมันสามารถทำลายความรู้สึกของคนกี่คนที่อยู่ในนั้นบริเวณนั้นแม้กระทั่ง น้องๆแดนเซอร์หรือกระทั่งคนในวง เขาเสียความรู้สึกได้แสดงว่าเจ้าเป็นคนแบบ คิดบ่คือหมู่นะผิดปกติ เจ้าบ่แม่นคนที่พร้อมที่จะพัฒนาบุคลากร ในหมู่บ้านเลย เจ้าบ่แม่นคนที่ไม่คู่ควรที่จะไปอยู่ตรงนั้น ถ้าเจ้ายังเป็นจั่งซี้ผมว่าเจ้าถอยออกมาซะ เจ้าสิต้องลังสิเฮ็ดให้เจ้าของถูกร้ายถูกว่า แม้กระทั่งมื้อหนึ่งลูกเมียที่เขาบ่รู้เรื่องก็สิถูกร้ายไปนำแม่นบ่ครับพี่น้องผมเว้าถูกบ่สิ่งสิ่งนี้ผมขอยกไว้กับคนคนนี้คนเดียวว่าเจ้าบ่สมควรบ่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำไม่มีวุฒิในการถือไมค์ไปพูด การที่คนเฮาไปถือไมค์คุณก็ต้องเชิญชวนพูดดีๆ ยินดีต้อนรับพี่พ่อแม่พี่น้องเฮาจากทั่วสารทิศมาทางไกลทางไกล ประกาศออกไปที่เราพี่น้องบ้านเฮาก็มีคนทางไกล เขามาเขาบ่ฮู้ทางบ่มีหม้องอยู่หม้องกิน แนะนำเขาให้สะดวกสบาย ไปหม้องใดกินหม้องใดอยู่หม้องใดแนะนำเขาไปตี้ซอยกันเด้อพี่น้องบุญบ้านเฮาผู้มาทางไกลเพิ่นบ่ฮู้จักหยังก็แนะนำเด้อซอยกัน อันนี้ยังไปตึกกักเขาแต่เคยเห็นนะหมอลำซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งเจ้าของ แต่กันหมอลำซื้อเจ้าของจ้างเจ้าของมาเล่นนี่ผมเคยเห็นอยู่คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จ้างเองเล่นเองนี่ ผมเคยเห็น แต่บ่เคยเห็นว่าทางใดก็ให้หมอลำซื้อตั๋วเขามาเบิ่งมาแสดงเอาซื้อตั๋วปึ๊บเสร็จแล้วยังบ่ฮ้องมาแสดงอีก มันบ่มีอันคือคือเจ้าเจ้าแบบ เขาว่ามันมันมันคือว่าที่ผมเคยเว้าหลาย ๆ คลิปว่าหนึ่งหนึ่งโรงเรียนจะมีหนึ่งคนหนึ่งหมู่บ้านจะมีหนึ่งคนหนึ่งตำบลจะมีหนึ่งคนหนึ่งอำเภอจะมีหนึ่งคน มันสิมีคนบ่คือคนอยู่หั่นแหละ คือคนเนี้ยคุณโดนไปเต็มๆ ผมบ่แม่นว่าผมแบบฟังหูไว้หู แต่ผมก็นั่งฟังได้ยินจากหูคือกัน ไม่ใช่ว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิไปเว้าเรื่องเดาดาดได้ยินเขาลือเขาว่ามาบ่แม่น สิ่งนี้ผมก็นั่งฟังหลายรอบด้วยนะ ป๊าดคือเว้าแนวนั้น มันบ่แม่น คุณเป็นเจ้าภาพคำว่าเจ้าภาพ ยินดีต้อนรับ เจ้ากับประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องเฮาซอยเบิ่งเด้อพี่น้องทางไกลเขามาซอยงานซอยบุญบ้านเฮามาซื้อตั๋วซื้อหยังกับแนะนำเด้อของน้ำอยู่ทางไหนของน้ำวัดพวกนั้นอยู่ทางไหนแนะนำจอดรถจอดเรือก็แนะนำกันไปซอยเหลือกันไป เป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้าน คนกลับไปเขาสิว่าป๊าดบ้านนี้เขาซอยกันดี คนมาทางไกลบ่ฮู้จักหม้องนั้นมันเขาก็แนะนำกันดีเว้าม่วนเว้าหยัง คือเจ้าทำลายทำลายทำลายบรรยากาศ วัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างของของคนทางบ้านเฮานะ คนบ้านเฮาบ่มีข้าวก็เอิ้นกินเด้บ่มีน้ำขอกินเขาก็แล่นเขาไปเปิดตู้เย็นมาให้กินในคนบ้านเฮาคำว่าจะซื้อกันกินนี่ยากอีหลีเด้คำว่าแม่นร้านค้าอีหลี แต่คือการมาพูดมาทำอย่างนี้ผมว่าบ่แม่นแม้กระทั่งการแม่หนุ่ยเราไปขอน้ำไปเว้า คือทุกอย่างมันระบุในสัญญา ผมคนหนึ่งก็เคยอ่านสัญญาเนี่ยสัญญามีน้ำให้กี่ถัง มีหยังมีหยังมีหยังให้เขาระบุให้หมดนี่แม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถูกบ่แต่การกระทำแบบนี้คุณกำลังทำลายคนในหมู่บ้านทำลายชื่อเสียงอำเภอและจังหวัดเลยนะ เรื่องนี้ตอนแรกว่าสิบ่เว้าแต่ผมว่าการทำลายชื่อเสียงจังหวัดผมกับบ่พอใจ ผมคนหนึ่งจบเรียนเกิดที่ร้อยเอ็ดแล้วมาเรียนต่อศรีสะเกษแต่ทุกมื้อนี้มาเฮ็ดงานอยู่อุบลแต่ถามว่าผมก็เคยทำชื่อเสียงให้จังหวัดศรีสะเกษแต่เจ้ามาเฮ็ดแนวนี้มาทำลายชื่อเสียงจังหวัดศรีสะเกษแนวนี้ มันบ่ถูกต้อง ผมจึงระบุว่าเขาคนเดียวที่ทำผิดคนอื่นเขาไม่เกี่ยว ถ้าความคิดเจ้ายังเป็นอย่างนี้อย่าหาจับไมค์อีก ให้เจ้าไปนั่งเว้าอยู่ผู้เดียว คิดอยู่ผู้เดียวเว้าอยู่กับหุ่นกับต้นไม้หุ่นบ่มีไผว่าเจ้า สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง เรื่องแบบนี้มันก็บ่อยากให้เกิดขึ้น ก็ฝากพิจารณาว่าพี่น้องบ้านเฮาอยู่ในหมู่บ้าน ดึงออกมาซะ อย่าให้เราไปทำลายชื่อเสียงของหมู่บ้านและตำบลและอำเภออีกเลยแม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับครับ พี่น้องที่เขามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองรวยๆตลอดไปนะครับผม สวัสดีสวีดัสครับ